สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn เมื่อพูดถึงเครื่องรางของขลังในประเทศไทยของเรานั้น ต้องยอมรับกันอยู่อย่างหนึ่งครับ ว่ามีด้วยกันมากมายหลายอย่างหลายประเภท ซึ่งบางอย่างเองก็เป็นที่รู้จักกันในแถบท้องถิ่นไม่ได้กระจายมาในส่วนกลาง จึงเป็นสาเหตุให้เครื่องรางของขลังเหล่านั้น แทบจะไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยิน แต่ก็มีฤทธานุภาพไม่แพ้เครื่องรางอื่นๆ ยกตัวอย่างเครื่องรางของขลังที่ผมกำลังพูดถึงต่อไปนี้ นั่นก็คืออิ่นอ้อยหอยนำโชคนั่นเองครับ อิ่นอ้อยเป็นหินหอยเดินได้ เป็นชื่อเรียกวัตถุรูปครึ่งวงกลม ที่ด้านหนึ่งโค้งนูนออกมา อีกด้านหนึ่งเรียบ มีลายวนคล้ายรูปก้นหอย คนภาคเหนือภาคอีสานและคนลาวมีความเชื่อว่า เป็นหอยหรือสัตว์หายากที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีชีวิตและจิตวิญญาณ ก่อให้เกิดโชคลาภแก่ผู้ที่บูชา บางก็ว่าเป็นฟอสซิลหอยโบราณที่มีอายุหลายพันปี หรือเป็นดักแด้ของแมลงบ้างตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น อีกทั้งอิ่นอ้อยนั้นจะนิยมเก็บไว้ในบ้านในร้านค้า กิจการต่างๆ หรือออกจากบ้านก็จะพกติดตัวไปได้ เชื่อว่าจะนำพาโชคลาภและความโชคดีมาให้ อิ่นอ้อยนั้นนิยมบูชาไว้เป็นคู่เพื่อช่วยการเรียกโชคลาภเงินทอง คนสมัยก่อนจะนิยมนำผ้าขาวมาห่อไว้ และใส่ไว้ในหีบเก็บเงิน ในวันสงกรานต์ของแต่ละปีผู้บูชานั้นจะนำน้ำมะนาวสดมาใส่จานและนำตัวอิ่นอ้อยวางไว้ในจาน เพื่อให้อิ่นอ้อยนั้นดื่มน้ำมะนาวปีละ1ครั้ง ขณะที่ดื่มน้ำมะนาวนั้นก็จะมีฟองอากาศบริเวณรอบตัวของอิ่นอ้อย และบางตัวอาจจะเดินรอบๆภาชนะที่ใส่ได้ บางตัวอาจจะไม่เดินแต่ก็มีพุทธคุณ สมัยก่อนทุกบ้านนั้นจะบูชาอิ่นอ้อยไว้เป็นคู่ๆ บางคนนิยมบูชาไว้หลายคู่ เพื่อช่วยในการเก็บเงินให้เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ อิ่นอ้อยนั้นเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีพลังให้โชคลาภด้านการเสี่ยงโชค การค้าขาย และให้โชคลาภความสำเร็จความร่ำรวยเงินทองแก่ผู้ที่บูชาเป็นอย่างมาก ผู้ที่นิยมเสี่ยงโชคทั้งพ่อค้าแม่ค้า จะนิยมบูชาอิ่นอ้อยเป็นอย่างมาก บูชาแล้วมักจะมีโชคลาภค้าขายดีอย่างอัศจรรย์ จึงเป็นเครื่องรางนำโชคอีกชนิดหนึ่ง ที่นิยมบูชามากในภาคเหนือ ภาคอีสานและประเทศลาว ซึ่งคนโบราณนั้นมักจะนิยมบูชา แต่คนปัจจุบันเริ่มรู้จักน้อยลง ทางร้านของเราจึงนำเครื่องรางของขลังชนิดนี้ มานำเสนอให้กับผู้ที่นิยมเสี่ยงโชค ชอบค้าขาย ซึ่งจะมีติดบ้านไว้จะเป็นสิ่งที่ดีและจะเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่ง อิ่นอ้อยนั้นจะถูกนำมาใช้สร้างเป็นเครื่องรางของขลังมานานหลายสิบปี แล้วแต่สำหรับในส่วนของภาคกลาง และจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การรู้จักอิ่นอ้อยนั้นมีมาเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว โดยผู้ที่นำมาเผยแพร่ให้รู้จักนั้นคือพระครูพิบูลนาวกิจ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของหลวงปู่คำบุ คุตะตะจิตโต พระเกจิอาจารย์อาคมขลังสายสำเร็จ โดยหลวงปู่นั้นท่านได้นำเอาอิ่นอ้อยที่มีสัดส่วนตามตำรามาปลุกเสกและอธิษฐานจิตรอบหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาลงอักขระลงด้านใต้ของอิ่นอ้อย โดยอักขระคาถาที่เรียกเงินเรียกทอง จากนั้นจึงปลุกเสกเพื่อมอบให้กับลูกศิษย์ที่ต้องการ ปัจจุบันถือเป็นของดีของหายากอีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาอิ่นอ้อยของร้านเรา สามารถคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรร วันนี้หมดเวลาแล้วก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ